มาจ้าวันนี้หูคำปั่นหลอดไหมสีธรรมชาตินะครับท่านเป็นสีจากย้อมครามนะครับทุกท่าน ก็ เตรียมไว้ทอคอลเลกชันฤดูฝนนะครับท่านงานทอแบบ Hookkham Style นะครับผมทุกสี่ปี หูคำก็จะทองานทอคอลเลกชันฤดูฝน หนึ่งชุดผลงานเท่านั้นนะทุกท่านนะครับผม ฝาก เอฟ ซี เราติดตามรับชมผลงานได้นะท่านน่าจะทอประมาณช่วง สิงหาช่วงกันยานะครับหูคำก็จะเตรียมล่วงหน้าไว้ประมาณสามเดือน นะครับ ก็จะเสร็จช่วงประมาณสักใกล้ๆเกี่ยวข้าวหรือหลังเกี่ยวข้าวไปนะครับทุกท่าน และทีนี้พอทอเสร็จปุ๊บเราก็จะเปิดให้ผู้สนใจนะทุกท่านเนาะ ได้เสนอราคาแล้วก็จับจองชุดผลงานของเรานะครับทุกท่าน ช่วงประมาณก่อนปีใหม่นะครับก็จะได้ใช้ ผลงานชุดนี้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พอดีนะครับ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวติดตามไว้ก่อนนะไม่ต้องทักมานะครับท่าน พอเสร็จแล้วเราก็จะเปิดให้สั่งจองนะครับ จะมีแค่หนึ่งชุดผลงานเท่านั้นอาจจะชิ้นเดียวนะครับทุกท่านเนาะชิ้นเดียวหรืออาจจะเป็น สองถึงสาม ชิ้นก็ได้นะครับทุกท่านเดี๋ยวรอชม ไอ้พอดีเรามาอยู่บ้านสวนทุกท่านแล้วก็ ช่วงกลางวันเราไม่ว่างเนาะเราติดประชุมนะครับทุกท่านเนาะก็ไอ้มาทำงานช่วงเย็นๆก่อนนอน ก็จะมีเล่นไหมกวักไหมแล้วก็เดี๋ยวสักหน่อยจะควบไหมหูคำก็จะเคลียร์ไหมที่เป็นพวกไหมสีต่างๆไหมสีต่างๆนี่ออกจากหัวอักเพราะว่าเราจะได้ทอนอักแล้วก็จะเตรียม ค้นเครือผ้าค้นเครือผ้าสโลงแล้วก็ผ้าแพรขาวม้าไหมที่เป็นไหมขาวที่หูคำกวักใส่หัวอักไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะนำเสนอให้ชม นะครับอันนี้เป็นของยายแล้วมาอยู่ตรงเถียงยายก่อน ข้างเราเนาะเพราะดินเราถมตรงนู้นแล้วเราก็จะทำบ้าน อันนี้เป็นฟาร์มกบทุกท่านฟาร์มกบของยายเดี๋ยว เมื่อกี้ได้ยินเสียงกบร้องอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็จะนำเสนอให้ชมวิถีชีวิตกบนะครับทุกท่านเราไม่ค่อยว่างอยู่ตลอดวันนะช่วงนี้ก็เลยยังไม่นำเสนอชม เดี๋ยวคุยกับแม่แม่ป้าป้าอยู่เดี๋ยววันไหนที่ว่างอีกจะนำเสนอวิถีชีวิตกบให้ชมนะทุกท่านนะกบมีแต่ตัวโตๆทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวเราจะนำเสนอให้ชมอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเพจเป็นกำลังใจให้หกคำด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกเพจก็สามารถกดตรง ไอ้สมัครสมาชิกของเพจได้นะครับท่านเนาะส่งดาวส่งอะไรให้คำได้ด้วยนะครับทุกท่านเนาะก็จะมีการสนับสนุนรายเดือนนะท่านเนาะ เดี๋ยวสำหรับพันไหมทุกท่านช่วงนี้เรายากเนาะ ยากช่วงขนย้ายบ้านแล้วก็ของ แล้วก็มี ญาติมาช่วงสงกรานต์ด้วยป้ากับยายก็เลยสาวไหมเพื่อเอาดักแด้ให้ญาติกินเนาะเขาก็เลยไม่ได้ให้ยายกับป้าส่งรังไหมไม่เพาะพันธุ์ ก็เลยสบายเรานิดนึงก็คือเราก็จะโอนนะโอนคนของย้ายบ้านนะครับ เนาะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงเพราะว่าเหนื่อยทุกท่านเนาะขนของมันก็จะเหนื่อยนะบางทีมันก็เพลียมันหลายวันตรงนี้ทุกท่าน เนาะ Hookkham ก็เลยไม่ค่อยได้ เข้าไอ้จัดการเพจเราเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยได้โพสต์อะไรมากนะครับท่านเนาะเดี๋ยวหลังจากสัปดาห์นี้ไป ก็จะเริ่มทยอยลงเรื่องราวต่างๆมากขึ้นนะครับทุกท่านเนาะฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เราด้วย ส่วนผลงานทอก็จะมีเรื่อยๆแหละทุกท่านเพราะว่าเดี๋ยวเคลียร์บ้าน สร้างบ้านอีกสักประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ก็ เดี๋ยวถัดจากนั้นไปสักอาจจะเป็นช่วงใกล้ๆเกี่ยวข้าวนะเดี๋ยวเราจะให้ช่างมาทำ ทำเป็นตูบเนาะแล้วก็จะทำเป็นโรงทอผ้าให้นะครับทุกท่านเนาะ ไม่รู้จะสี่ห้าหมื่นไม่รู้จะพอไหมนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูก่อนเนาะ เดี๋ยวจะนำเสนอให้ชมบ่อยๆนะทุกท่านเด้อนะครับผมอาจจะคิดถึงกันอยู่หรอกพันไหมก็ รอช่วงประมาณเดือนหน้านะครับผมป้ากับยายเดี๋ยวคัดให้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเพาะพันธุ์ให้ เอฟ ซี ได้นำไปเลี้ยงต่อนะครับท่านเนาะ ก็จะเยอะอยู่หรอกนะครับผมน่าจะเพาะพันธุ์สัก สี่สิบห้าสิบ กิโลลังไหม ก็จะได้ประมาณสักสี่ร้อยแผ่นนะครับผม เนาะก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวส่งข่าวตามกลุ่มต่างๆนะครับสวัสดีครับ